สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดชันยานกดเยอะๆนะคะที่ฉันอยากให้พวกเราคนไทยทุกคนได้ฟังนายตำรวจท่านนี้ออกมาแถลงถึงเรื่องการจับทนายตั้ม ลองฟังเอาแล้วก็วิเคราะห์กันแล้วก็จะ นึกกันเองว่าเรื่องนี้ มันโปร่งใสหรือมันมีอะไรแปลกๆหรือไม่
มีการสกัดกันตรงนั้นนะคะท่าน
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็คงจะมีไว้แววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้เอาหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะฮะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะแล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงครับท่านครับ
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
เขาบอกไหมเหรอ
เขาไม่ได้บอกฮะ เรื่องความลับมันไม่ต้องบอกหรอกครับ
เขาอ้างอยากบอกว่าปฏิบัติธรรมตรงนี้เขาพูดไปนะท่าน
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้การครับ
เห็นว่ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่บางท่าน แล้วก็จะมีการช่วยให้หลบหนีคนละ10 ล้าน2คน20 ล้านตรงนี้มีข้อมูลไหมคะท่าน
ยังไม่ทราบเลยครับ
หมายจับคนอื่นจะมีออกเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ต้องมาดูในเรื่องของพยานหลักฐานครับ
มีประมาณกี่รายครับท่านครับ
ยังตอบไม่ได้ครับ
ค่ะหลายคนคงจะได้ดูคลิปนี้ดิฉันตัดเอามาเฉพาะจุดตอนที่ท่านบอกว่าได้รับรายงาน ว่าทนายตั้มกับเมียเนี่ยกำลังจะขับรถเพื่อจะหนีออกนอกประเทศไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทีนี้หมายจับออกตอน 11 โมงทนายตั้มออกไปตอน 9 โมงทนายตั้มน่าจะได้รู้เรื่องราวอะไรก่อนว่าจะมีหมายจับแน่ๆ ก็เลยออกไปตอน 9 โมง คือออกไปก่อนข่าวรั่วว่างั้นเถอะ ทีนี้ถ้าเราดู หลายคนก็จะได้ดูคลิปที่ช่องนู้นช่องนี้ไอ้ช่องเพจอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้ดูตำรวจที่ขับตามหลังโดยที่ก่อนหน้านั้นทนายตั้มก็รู้ตัวอยู่แล้วแค่ออกไปเซเว่นตำรวจยังขับรถตามเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าตำรวจจะต้องขับรถตามเขาอย่างแน่นอนค่ะ เขาก็ไปของเขาดูชิวๆดูไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรนะคะออก 9 โมง ถ้าเรื่องหมายจับจะออกเนี่ยถ้าเขาคิดจะหนีจริงๆดิฉันบอกว่าเขาน่าจะหนีไปก่อนที่จะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ท่านตำรวจออกมาพูดชัดเจนว่าขณะที่หลบหนีออกนอกประเทศ มันไม่ได้มีการที่จะมีการเร่งเครื่องไล่ล่าอะไรกันเลยนะคะก็ชิวๆนะ พอได้รับหมายจับแล้ว ทางตำรวจที่ขับรถตามก็ยังบอกว่าเดี๋ยวให้ทางหลวงอะไรอย่างเงี้ยช่วยด้วย แต่เราไม่ได้เห็นว่ามีการตั้งด่านจะจับอะไรตรงนี้เราไม่ได้เห็นนะคะ ทนายตั้มก็ลงจากรถมาแล้วก็ยังบอกว่า ทำหน้าที่ของท่านไปเลยครับ ก็ยังบอกชัดเจนไม่ได้มีอาการขัดขืนไม่ได้มีอาการอะไรจะพอรู้ว่านั่นจะมีเร่งหนี อันเนี้ยแต่ท่านต้องออกมาพูดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าทนายตั้มมีพฤติกรรมหลบหนีดังนั้นพูดเอาไว้ก่อนเวลาที่จะขอประกันตัวก็จะอ้างตรงนี้ว่าตอนที่จับได้ในกำลังหลบหนีซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้เลยว่ากำลังหลบหนีนะคะแล้วมันเป็นเรื่องตลกมาก ถ้าเขาคิดจะหลบหนีเรื่องนี้ประโคมข่าวกันทุกวันหมายจับจะออกทุกวันอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้โดนยึดทรัพย์แล้วบัญชีถูกแช่แข็งซึ่งตามข่าวที่ออกมาก็คือว่ายังไม่ได้มีการไปยุ่งไปแตะไปเกี่ยวอะไรกันกับบัญชีเงินในธนาคารอะไรของทนายตั้มเลยแต่เห็นไหมคะข่าวที่มันออกมาเรื่องราวตอนนี้เราจะเห็นว่าเป็นข่าว ทรัพย์ มันเป็นข่าวลือข่าวที่พูดออกมาแล้ว หลายเพจหลายคนโดยเฉพาะคนสองคนนี้ รวมถึงทนายรณรงค์ซึ่งอยู่ในฐานะเพื่อนของทนายตั้มรณรงค์เองวันนี้ออกมาพูดอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนี้นะทำนองว่าตั้มจะไปทำบุญ ไปเสริมดวงที่วัดที่อยู่ติดกับเขตชายแดน แล้วก็นั่งอมยิ้มหัวเราะอันนี้คือเพื่อนอันนี้คือเพื่อนต้องบอกอย่างนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าใครอีกสองคนที่มีส่วนกระจายข่าว อันเรื่องราวคดีนี้ให้มันเกินกว่าความจริงไปดูค่ะ ค่ะนายอัจฉริยะ จับมือกับทนายตั้มวันที่ 23 เดือนที่แล้วนี่นะคะที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวมาเรื่อยจับมือกันตอนนี้ออกมาบอกว่าเอ๊ะที่จับมือกันวันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่อันนี้เป็นเรื่องของส่วนรวมเลยต้องออกมาถล่มตั้มแต่คุณบอกว่าที่จับมือกันวันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ตอนนี้คุณมาย้อนหลังพูดว่าทนายตั้ม รู้มาตลอด6 ปีว่าเหี้ยว่าเลวยังไงทำคดีนั้นโกงอะไรอะไรอย่างนั้นยังไงวันนั้นที่คุณไปจับมือว่าคุณบอกคุณจะไม่ไปก้าวล่วงกันอีกแล้วแต่ตอนนี้คุณก้าวล่วงเรื่องเก่า โดยเฉพาะหวย30 ล้านคุณออกมาบอกอีกว่าเดี๋ยวจะออกมาแฉ ว่าตั้มเนี่ยไปซื้อสำนวนมาอะไรยังไงเอาเงินไปซื้อสำนวนมา ทำให้หมวดจรูน ชนะคดี อัจฉริยะยืนยันว่าหวย30 ล้านนั้นไม่ใช่ของทั้งสองคน อัจฉริยะเคยพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยที่ยังมีเพจ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมอยู่นะคะแต่อัจฉริยะคงลืมไปว่าตอนที่มีเรื่องนี้ใหม่ๆตัวเองพยายามที่จะเข้าไป ทั้งที่รู้ว่าเขามีทนายตั้มและอัจฉริยะพยายามที่จะเข้าไปแย่งซีนเอาเข้าไป ยื่นเรื่องร้องเรียนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ไปดักรอ ถึงกับว่าไปดักรอ ที่ช่องทีวีที่รู้ว่า ลุงจรูนหมวดจรูนเนี่ยไปออกรายการคุณถึงขนาดไปดักรออย่างนั้นคุณจำได้ไหม คุณได้ชื่อเสียงจริงๆแต่ก่อนไม่มีคนสนใจอะไรคุณเท่าไหร่คุณได้ชื่อเสียงมาจากหวย30 ล้าน เพราะคุณได้เทปจากไหนมาเปิด วันนี้คุณออกมาซ้ำเติมคุณออกมาพูดเรื่องเดิมๆถ้าคุณรู้ว่าไอ้ตั้มมันเหี้ยคุณไปจับมือกับเหี้ยทำไมวันที่23ดิฉันถามหน่อย พอวันนี้เขาเพลียงพล้ำคุณก็ไม่ต่างอะไรกับเดชาเพื่อนรักของคุณ และก็ยังมีเพื่อนอีกหลายคนที่ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับทนายตั้มพอวันนี้พอรู้ว่าทนายตั้ม จะไม่ได้รับการประกันตัวออกมานั่งหัวเราะออกมานั่งพูดออกมาพูดเน้นว่าทนายตั้มเตรียมหลบหนี เหี้ยไหมล่ะแบบนี้ สำหรับ FC ดิฉันถ้าใครเป็นแฟนคลับของอัจฉริยะแล้วไม่พอใจดิฉันเชิญตามสบายนะคะ แต่ดิฉันว่าคนแบบนี้คบไม่ได้ ตัวเขาเองเขาไม่เคยโดน ทั้งที่มีพฤติกรรม ตบทรัพย์มาตลอดเขาไม่โดนเพราะอะไร เขาไม่โดนเพราะอะไรเราน่าจะรู้ดีว่าเขาเป็นหมารับใช้ของใครของตำรวจ วันนี้ทนายอาคมออกมาพูดว่าเรื่องราวไอ้เรื่องที่สืบสวน น้องมออะไรนู่นนั่นนี่ ออกมาได้ยังไง เรื่องที่ พวกนี้พยานไปให้ปากคำทำไมคนพวกนี้ถึงได้รู้เอามาเล่าไม่ว่าจะเป็นดาวแปดแฉกเอา พยานหลักฐานในคดีเอาหมายจับออกมาพวกนี้รู้ได้อย่างไร ทำไมตำรวจต้องให้พวกนี้ออกมาด้วย ลองนึกถึงตอนที่คุณประกรณ์โดนแล้วก็มีคนสามารถเอาภาพตอนจับกุมอะไรอย่างนี้ออกไปเปิดกันคุณแบบเดียวกันค่ะ มันมีขบวนการอยู่ขบวนการหนึ่ง ตำรวจต้องให้ข่าวคนพวกนี้เอาไว้ เลี้ยงไว้เป็นหมาเฝ้าบ้าน นี่ก็เป็นอีกคนที่กลับลำแล้วก็อ้างว่าได้เห็นภาพมีการเอาเงินให้ทนายตั้มบอกว่า ดาวแปดแฉกโทรมาหาโทรมาคุยได้คุยกันแล้วก็เลยได้รู้หลักฐานอะไรอย่างนี้แน่นอน คนที่ทำให้ เดชากลับลำไม่น่าจะใช่ดาวแปดแฉกไม่น่าจะใช่นายตำรวจอะไรที่บอกว่าเป็นที่เคารพนับถือน่าจะเป็น คำอาฆาตของสนธิที่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเดี๋ยวจะเปิด เดชาไม่ได้สะอาดนักหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกลัวการเปิดก็ต้องกลับลำแต่ก็ดีค่ะเราจะได้เห็นสันดานแต่ละคนเป็นอย่างไรเดชากลับลำอย่างนี้มากี่รอบแล้ว นะคะ ในตอนที่มีคดีอะไรกับทนายตั้มก็ไปจับมือจับไม้ไปขอยกเลิกอะไรอย่างนี้กันทุกอย่าง วันนี้ก็ออกมา เอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่ทนายตั้มอีกว่าเห็นหลักฐานชัดเจน หลักฐานพวกนี้มันออกไปได้ยังไงคะในเมื่อมันอยู่ในสำนวนการสืบสวนสอบสวนทำไมตำรวจต้องเอาหลักฐานมาให้คนพวกนี้ ออกมากลับลำ ตรงนี้น่าสงสัยค่ะว่ามันมีขบวนการอะไรกันหรือ แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ดิฉันพูดไว้ถูกต้องตั้งแต่ต้นว่าคดีนี้ไม่น่ากลัวนั่นก็คือไอ้71ล้านตอนนั้นมันมีแค่71ล้านนะคะ ไม่น่ากลัวหรอก เพราะทนายตั้มตอบได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะเอาตั้มให้ได้ต้องหาอย่างอื่นมาร่วม ถ้าจะจับขังให้ได้ขอหมายจับให้ได้71ล้านมันขอหมายจับไม่ได้ มันเป็นแค่ฉ้อโกง หรืออาจจะกลายเป็นผิดสัญญาทางแพ่งไปก็ได้ ถึงต้องเอาฟอกเงินเข้ามา เห็นว่าไอ้คนที่ ได้รับแคชเชียร์เช็คอะไรนี่ไปถูกกันเป็นพยานอย่างนั้นหรือคะ ถ้าคนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องมอน้องสอน้องนอทั้งหมดเนี่ยได้รับการกันตัวเป็นพยานเราจะเห็นว่าคดีนี้เขาไม่ต้องการจะเอาคนอื่นเลยเอาไอ้ตั้มคนเดียวเท่านั้น เพื่ออะไรคะ ล้างแค้น เป็นของขวัญวันเกิดให้สนธิ วันนี้มีภาพสนธิกับชูวิทย์กอดกันให้อภัยกัน สักวันหนึ่ง ดิฉันคิดว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีภาพที่สนธิ ต้องมากอดกันแล้วก็ขออภัยทนายตั้มในสิ่งที่ทำไปในวันนี้ อีกคนหนึ่งที่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ก็คืออ้อย ดิฉันมั่นใจค่ะ ส่วนดิฉันเสียใจมาก ที่เห็นอะไรได้กลิ่นตั้งแต่วันแรกที่พบ กับไม่สามารถที่จะเตือนจะอะไรได้เลย จนมันมาเกิดเรื่องวันนี้ดิฉันเสียใจตรงนี้จริงๆค่ะ